สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กฟักทองนะคะ สูตรคลีนค่ะ สูตรนี้ทำเพื่อเอาใจสายคลีนค่ะ อยากดูแลสุขภาพ อยากดูแลน้ำหนัก และไม่อยากกินแป้งและน้ำตาลมากเกินไปค่ะ เค้กออกมาเป็นรสธรรมชาติไม่หวานมากค่ะ เริ่มจากใช้ฟักทอง 300 กรัมนะคะ ฟักทองนี้เรานึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อบดให้ละเอียดแล้วเราก็จะใส่กล้วยหอมอีก2ผลลงบดตามนะคะ เราใช้ข้าวโอ๊ตทั้งหมด 50 กรัมนะคะ ข้าวโอ๊ตบดมาก่อนแล้วนะคะ ให้ละเอียด ผสมข้าวโอ๊ตกับฟักทองให้เข้ากันตามด้วยไข่แดง2ลูกค่ะ 2 ฟองค่ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะเติมงาขี้ม้อนไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันมะพร้าวอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะมาตีไข่ขาวนะคะ วันนี้เราใช้ไข่ขาวทั้งหมด 2 ฟองค่ะ ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เครื่องตีค่ะ ถ้าใครมีตะกร้อมือก็ใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ แต่มันจะช้าหน่อย คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะมาเทใส่พิมพ์นะคะ ถ้าใครมีพิมพ์ขนาดไหนก็หามาใส่ได้นะคะ วันนี้เรา ได้แบบนี้ค่ะ แบบกลมค่ะ จากนั้นเราจะมาแต่งด้วยถั่วต่างๆที่เราชอบนะคะ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ วันนี้เรา มี อัลมอนด์สไลด์แล้วก็เมล็ดฟักทอง เมล็ดอัลมอนด์แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ จากนั้นเราจะอบที่อุณหภูมิ 150 องศาประมาณ 30 นาทีค่ะ ได้แล้วค่ะ เค้กฟักทองสูตรคลีนไร้แป้งค่ะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ